ดอกใหญ่ๆเลยจ้าอยู่ข้างโพ้น จุ๊บโพด นี่จ้า พึ่งบานพี่น้องดอกนี่ กำลังพอดีเลยจ้านี่ นี่สามจุ่มอยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง นี่ นี่จุ่มนึงพี่น้อง แม่ไม่ตองปกดีคักจ้าโอ้สองของพี่น้อง สองจุ่มงามๆเลยจ้า นี่ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอา เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาตีสี่เด้พี่น้อง มาไต่เห็ดไข่จ้า ไต่เห็ดไข่ขอนสีแจ้ง ไปลุ้นเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าสิได้หน่อยได้หลายซ้ำไหนพี่น้อง ไปพี่น้องปะไปลุ้นน้ำกันจ้า อู้ยย่างไฟไปเห็นขาวแม่แมบอยู่พี่น้อง เห็ดไข่จุ่มจ้า พาพี่น้องไปเก็บเลยจ้า ดอกแรกแห้งมันพี่น้อง มาไต่เด้อจ้ามื้อนี้ มื้อนี้มาไต่ขอนสีแจ้งพี่น้อง นี่ดอกแรกแห้งมัน เห็ดไข่จุ่ม เห็ดนาแลพี่น้อง นี่จ้า จุ่มหนึ่งจ้า พี่น้องสองจุ่มตัวนี้จ้า จุ่มหนึ่ง นี่จ้า สองจุ่ม จุ่มหนึ่งจ้า หวานจ้าพี่น้อง จ้า เห็ดผึ่งจ้า ผึ่งไตไก่จ้า จ้า จุ่มจ้าพี่น้อง จ้า อีกจุ่มหนึงจ้า สองบานจ้า สองบานน้อย นี่จ้า สองจ้าพี่น้อง นี่ดอกเดียวเนาะนี่เนาะ จุ่มน้อยพี่น้อง จุ่มใหญ่เพิ่นเอาไปแล้วยังจุ่มน้อย สองจุ่มจ้า เห็ดแดงจ้า จุ่มหนึ่งจ้า จุ่มน้อยจ้ะเนี่ย นี่ บานหนึ่งจ้า บานเห็ดไข่พี่น้อง ดอกบัวใหญ่ นี่อีกบานหนึ่งจ้า บานหนึ่งจ้า เห็ดนาเลยพี่น้อง บานหนึ่งจ้า โอ้ยมีแต่จุ่มน้อยๆบานน้อยๆเถอะเนาะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้า เพิ่งแตกขึ้นมาจ้าเนี่ยอยู่ทางโพน จ้า อีกสองจุ่มจ้า นี่จ้า จุ่มหนึ่งจ้างามๆ เพิ่งแตกขึ้นมาพี่น้อง นี่จ้า มาไต่เด้พี่น้อง จ้า จุ่มหนึ่งจ้า มาตีซีเด้อพี่น้อง มาไต่ตีซี นี่ งามๆจ้า แดงจ้า จุ่มน้อยบานน้อยจ้า จุ่มหนึ่งจ้ามีทั้งโคน นี่ เห็ดขาวจ้า ไข่เขียวจ้า ไข่เขียวจ้าพี่น้อง เห็ดพึ่งแตกขึ้นมาพี่น้อง คนเขาก็ลงโคกวังตีหนึ่งนี่พี่น้อง นี่อันนี้พึ่งโผล่ขึ้นมาใหม่จ้า จุ่มน้อยพี่น้อง จุ่มใหญ่เพิ่นออกไปแล้วยังจุ่มน้อย สองจุ่มจ้า อู้ยยังค่อยไปเห็นขาวแม่แมบอยู่พี่น้อง เห็ดไข่จุ่มจ้า มาพี่น้องไปเก็บเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องแย่งไฟมาบางหัน เห็นขาว เห็นขาขาวเลยพี่น้อง นี่จ้า เห็นดีตัวจ้ามาไต่ สิเห็นขาเพิ่นโลด นี่จ้าจุ่มหนึ่งงามๆเลยจ้า นี่ ขางโพ้นพี่น้อง ไข่เขียวจ้าพี่น้องสองจุ่ม อีกจุ่มหนึ่ง ลมเลย นี่จ้าสองจุ่ม นี่ อู้เงี้ยงไฟไปเห็นแต่ขาพี่น้อง ขาใหญ่ๆนี่เฮ็ดหยังน้อจ้ะนี่ จุ่มเฮ็ดไข่บ่พี่น้องเบิ่งดู นี่จ้า แม่นบ่แม่นบ่ อู้บานพี่น้อง นี่บานเฮ็ดไข่ เห็นแต่ขาพี่น้องบ้านขา จุ่มเพิ่นเป็นขาบานจ้า นี่ บานใหญ่พี่น้อง นี่จุ่มนึงจ้าพี่น้อง เฮ็ดขอนสีแจ้งนี่มันสีเขาก็แตกขึ้นมาใหม่พี่น้อง จากที่ช่วงกลางคืนสีมูเพิ่นมาไต่แน่แล้ว อันนี้ขอนสีแจ้งขึ้นมาใหม่พี่น้อง นี่จ้าอีกจุ่มนึง นี่ มีแต่จุ่มงามๆพี่น้อง มึงในพี่น้องบางหันก็เอาจุ่มนึงไปแล้วบ่เห็นจุ่มนี้จะอยู่ใกล้ๆกัน หันหลังมาจังเห็น ไม่ตองปกดีค่ะพี่น้อง เนี่ย ใกล้ๆกันนี่จ้าบางหัน นี่จ้าอีกจุ่มนึง นี่ นี่จุ่มนึงพี่น้องแม่ไม่ตองปกดีคักจ้าโอ้สองเห็นพี่น้อง สองจุ่มงามๆเลยจ้า นี่ จ้า โอ้งามคักจ้า ขาวๆเห็นบ่จ้าแย่งไฟไปขาวๆนะจ้า จุ่มบักใหญ่เลยพี่น้อง อยู่ข้างโพ้นจุ่มบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่จ้า นี่เอ้ยพุ่น จุ่มใหญ่พี่น้อง นี่คุณจ้าพี่น้อง โอ้จุ่มใหญ่เลยจ้า นี่จุ่มนึงพี่น้องอยู่ใกล้ๆกัน โอ้อันนี้หอมงะจ้ะนี่ ใส่ราคาเพิ่นอยู่ใส่ละ ขาหักไหมพี่น้องนี่ อันนี้หอมสิบบาทแล้วจ้ะนี่ จ้ะ จุ่มนึงจ้ะพี่น้องใกล้ๆกันจุ่มน้อย สามจุ่มพี่น้อง ขึ้นใกล้ๆกันเลยจ้าเพิ่งแตกขึ้นมา นี่ ขอนสีแจ้งเฮ็ดเพิ่งแตกพี่น้อง อีกดอกหนึง นี่ อีกดอกนึงจ้าโอ้มีแต่ดอกงามๆจ้า ได้จุ่มกำลังพอดีเลยจ้ะนี่ นี่สามจุ่มอยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง นี่ จุ่มนึงพี่น้อง ทั้งโคนจ้ะนี่ นี่จ้า พี่น้องมันก็แตกขึ้นมา นี่ นี่จ้า เห็ดไข่เป็นสิมักโพช่วงขอนสีแกงนี่แหละจ้ากับยำมือแรง นี่ ยำมือแรงกับดอกนึงใกล้ๆกันจ้า เนี่ย รุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง โผล่ขึ้นมา จ้าจุ่มน้อยขึ้นมาจะดิ บานจ้าเนี่ย มีพ่นเดียวกันจ้า อันนี้บาน จุ่มนึงจ้าบ่เห็นมึงหัน อยู่คนละส่วนอยู่คนละมุมจ้า โอ้ยไม่ตองไปน้อยๆนึงกระปุกพี่น้อง เบิ่งคนละแก่คนละมุมก็บ่เห็น จ้าดอกนึง ก็แตกดินพุ่งขึ้นมาพี่น้อง มันบ้อนโพอยู่ นี่ พี่น้องสองจุ่ม นี่จุ่มหนึ่ง นี่อีกจุ่มหนึ่งจ้า นี่ นี่จ้า จุ่มหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่ง อยู่ข้างโพ้นพี่น้อง สองจุ่มงามๆเลย จุ่มหนึ่งจ้าอยู่ในใน ชึบนี่ นี่จ้าพี่น้อง อันนี้ดอกบาน นี่จ้า อุ้ยพี่น้องหุ่นดอกหนึ่งเงี้ยไฟไปขาขาวหุ่นพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยจ้าเนี่ย โอ้ยพี่น้องอืม ดอกใหญ่ๆเลยจ้าอยู่ข้างโพ้น จุ๊บปวด นี่จ้า พึ่งบานพี่น้องดอกนี่ บานจ้าพี่น้อง ดอกนี้บาน สองบานจ้า พึ่งบานพี่น้อง บานงามๆจ้า สองดอก นี่แย่งไฟไปขึ้นอีกพี่น้องเห็นบ่ขาวๆนี่ สองจุ่มจ้าพี่น้อง นี่จ้า จุ่มงามๆเลยจ้า นี่ อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่ง นี่จุ่มหนึ่งพี่น้องใกล้ๆกันนี่ นี่จ้า แล้วเขาก็แตกขึ้นพี่น้อง นี่จ้า หนึ่งจ้า โพ้นเดียวกันนี่พี่น้อง เราแวกเดียวกันนี่จ้าอันนี้บานแล้วจ้าไข่เขียว สองจุ่มพี่น้อง นี่จุ่มหนึ่งเอ้าจุ่มน้อยอยู่นี่ก็มีจ้า นี่จุ่มหนึ่งจ้า นี่ งามจ้า นี่จ้าสองดอกสามดอกจ้า มีบานพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า เห็นไหมพี่น้อง นี่บางอุ้มกนคก นี่จ้า จ้าสองดอกจุ่มก็บาน อันนี้บานจ้า นี่จูมจ้า นี่ จ้า สองดอกงามๆเลยจ้า ไปใกล้พี่น้องเบิ่งเนี่ย เป็นยุ่มอยู่จ้าพุ่นน่ะ อู้ยางงามเลยจ้า ชึบ นี่จ้า นี่ ผมแต่ไกล บานพี่น้องดอกนี่ นี่จ้าบานสองบานพี่น้อง บานเห็ดไข่น้อยจ้า นี่ จ้า จ้าพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า บานแล้วดอกนี่ ไข่เขียวจ้า ดอกนึงจ้า แตกขึ้นมาพี่น้อง พี่น้องอยู่ใกล้ๆกันบ่เห็น ดอกนี้ดอกใหญ่กว่าแต่ว่าบ่เห็นจะเห็นดอกน้อยกว่าพี่น้อง เกือบเหยียบดอกนึงพี่น้องโอ้บานดอกนี้จ้า บานแล้วบานแล้ว ขาใหญ่ๆนึกว่าจะเป็นขาจุ่มพี่น้อง เป็นขาบาน จ้า ดอกนึงพี่น้องเห็ดไข่เขียว นี่จ้า นี่จ้า มองจอดรถด้วยจ้านี่เห็นบ่มีผู้เห็น จอดรถมอไซค์หลายหลายอยู่นี่จ้า คุณจ้ารถพี่น้องคนมาไต่ นี่จ้ารถมอไซค์ นี่ว่ารถเก๋งเลยพี่น้อง รถเก๋งคันหนึ่ง นี่จ้า มาไต่คือกันจ้า แต่ดอกนี้อ่อนแล้วพี่น้อง บ่ดอกจ้าเห็ดไม้ซัก จ้า อันนี้เอาได้บ่ อันนี้เอาได้อยู่พี่น้องพี่น้อง ดอกแข็งอยู่จ้า จุ่มหนึ่งจ้าจุ่มเห็ดไข่ จ้า ไข่โพ่นจ้านี่ไข่เห็ดละโงกขาวนี่พี่น้อง นี่ จ้า ไข่เห็ดละโงกขาว หลงเหลืออยู่จ้า นี่ไข่หนึ่งพี่น้อง ก็แตกขึ้นมา ข้าหักใหม่ นี่จ้า ไข่เห็ดละโงกขาวเหรอพี่น้องเบาๆมันเคยออกจ้านี่ ใกล้กันมันเห็ดไข่เขียวพี่น้อง บานละโอ้ตกหลุม ดอกหักเลย นี่จ้าจ้าดอกนึง โอ้ยเข่าแล้วพี่น้องน้องอ่อนแล้ว เอาเกิดใหม่ซะจ้า เชื่อซะ เกิดใหม่ นี่จ้าดอกนึงโอ้ยห้อยผู้ใดเนาะเหยียบพี่น้อง ยังเคืองหนึ่งจ้าพี่น้อง ไข่โพ้นจ้า ขาเงา เริ่มแจ้งเลยพี่น้อง ฟ้าเริ่มสางออกแล้วจ้า แจ้งแล้วพี่น้อง นี่จ้า แจ้งแน่แล้วจ้า ย่างเลาะเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง ดอกนึงจ้าพี่น้อง นี่ นี่สองดอกพี่น้อง สองสามดอกสองสามจุ่ม ที่ติดทางเลยจ้ะพี่น้อง นี่หักใหม่ค่ะครับเอาได้บ่ได้ อืม หักเลยจ้ะ นี่จ้ะสามดอก สามจุ่มจ้า เอาละจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็คงสิพ่อซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดก็ได้สองตามื้อนี้พี่น้องแต่ก็บ่เต็มดอกจ้า
หมานอยู่ครับพี่น้องเห็ดไข่ครับ
นี่จ้า
เห็ดไข่
อันนี้ตาเฮ็ดบานจ้านี่
เห็ดกอแดง
อันนี้ตาเฮ็ดจุ่มจ้านี่
นี่เห็ดจูมครับเห็ดจูม
จุ่มเฮ็ดไข่เด้พี่น้องส่วนหลาย
เห็ดไข่หลายครับ นี่เห็ดไข่หลาย
มาไต่เด้พี่น้องนี่ สิเมื่อแล้วจ้านี่
มาแต่เด็กครับ
มาแต่เด้อจ้ามื้อนี้
เห็ดไข่เห็ดไข่
เอาจังไดก็ คงสิพ่อซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มากก็กดไลค์เด้อถือใจก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามช่องพิศน้อย Channel ให้นำเด้อจ้าเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวดอกกับสาวพิศเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็คงสิพ่อซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง หวัดดีจ้า
ครับ